ทางวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบค่ะร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ห้า ฝ่ายขับเคลื่อนนโยบายเสริมสร้างความปลอดภัยนักเรียนนักศึกษาครูบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา นายอนุศักดิ์ พิริยะอมรนายอำเภอสัตหีบเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือห้าฝ่ายค่ะได้แก่อำเภอสัตหีบวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์และประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนและผู้แทนผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาเพื่อขับเคลื่อนมาตรการเสริมสร้างความปลอดภัยอย่างเป็นระเบียบและยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นการดูแลความปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงการส่งเสริมสุขภาพจิตและการสร้างเครือข่ายช่วยเหลือในระดับพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อให้วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบสถานศึกษาแห่งนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงโดยมีหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมแบ่งปันทรัพยากรความรู้และพลังใจในการขับเคลื่อนความร่วมมือกันในครั้งนี้โดยทางด้านนายอำเภอสัตหีบก็ได้กล่าวนะคะว่าทางอำเภอสัตหีบพร้อมที่จะสนับสนุนและประสานงานเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องส่งเสริมการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งเพื่อความมั่นคงของชุมชนและอนาคตที่มั่นคงของเยาวชนไทยในสังคมต่อไป